สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เป็นคลิป random นะคะ ดูดวงความรักคนมีคู่นะคะ คนมีคู่นะ คนไม่มีคู่ไม่ต้องแอบดู อยากอินกับบรรยากาศคนมีคู่ครับอะไรเงี้ย คนมีคู่นะคะ ความรักนะ 1 2 3 4 5 6 7 9 10สักครู่นะคะ อันไหนดีๆรับไว้นะ ไม่ใช่ก็ พลังงานไม่ใช่ ไม่ตรงว่าไม่ใช่ของฉัน อะไรเงี้ยก็ผ่านไปเลยเนาะ โอเค 1 2 3ช่วงนี้เบื่อๆหรือเปล่าคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ทะเลาะกันมาเหรอคะ เหมือนเพิ่งมีปากเสียงกัน จริงๆรักกันดีนะ แต่บางทีก็มีแบบ เถียงกันบ้าง รักกันนะคะเนี่ย บางทีแหย่กันไปแกล้งกันมาน่ะ ขี้แกล้งกันเหรอ เถียงกันเรื่องของกินปะเนี่ย มีบางคนบางคู่บางท่านนะคะ เหมือนแบบ เอาวันนี้ไหม ไม่เอา อันนี้ไม่เอาไหม ไม่เอา อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ทะเลาะกัน <laughs> เรื่องนี้เดียว แล้วก็มีเรื่อง ขัดหูขัดตาขัดใจมีบ้าง ก็เลยแบบบางคนก็แบบแอบไปนอย แอบออกไปสูดอากาศออกไป หาอะไรข้างนอกชิลๆ ลองชวนกันไป ด้วยกันนะคะ ก็ไปด้วยกันนี่แหละค่ะ ถึงได้ทะเลาะกัน <laughs> บางคนบางคู่ บางคนบางคู่บางท่านนะ บางคนบางคู่บางท่านนะ เวลาทะเลาะกันทีไรอ่ะ เก็บมาหมดเลยอ่ะ อดีตอ่ะ ยกมาแล้วใส่เลย ถ้าจบแล้วคือจบเลยนะคะ ให้ทะเลาะเป็นเรื่องๆไปนะ มีแบบเก็บมาแบบเก็บข้อมูลมาใส่ทีเดียวหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ อยู่ด้วยกันรักกันอย่าทำให้เรารักเขาก็ทำให้เขารักนะคะ <laughs> นะอย่าทำให้เขาแบบรู้สึก นั่นนะ นั่นแหละ คนที่มีแฟนแล้วแฟนผู้ใหญ่กว่าเขาอยากให้คุณใส่ใจเอาใจเนาะอยากให้แบบ พูดดีๆอ่อนหวานอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เอาอกเอาใจเอาอกเอาใจหน่อยอะไรประมาณนั้นนะคะ นะประมาณนี้ ง้อหน่อยประมาณนั้นค่ะเดี๋ยวก็ดีกันรักกันแหละค่ะ ลิ้นกับฟันเนาะ